โ okay. อเคเต็นละมันอันว่าเอ้ยเม่ดม่ดม่ดถ่าคูนมาท่าน้อยบ่มื่อนี้ฮะบ่ได้มาอ๋ออยู่เฮือนน่ะคือบ่เห็นนะเออแต่ว่า,ามื้อนี้เราบ่ได้มาเนาะ อ่ะพี่น้องเลยเาเปิดคลิปเปิดภาพมาอ่าอยู่ที่ปลาอ้อยคือเก้าพี่น้องเลยมื่อนี้นะมาพอดีว่าเวอียนสบายดีในเรือนนั้ไม่ตู้คูนแต่ว่าบุพเพเราเลยนำมาอ่าปลาอ้อยวาะเนี่ยคือสีแมนอยู่นี้ไปสั่นแต่เว่าบเห็นเราอยู่เรือนอ่านำมาพี่เบิ้งนะพี่น้องเลยนะชิพ่ออยู่ดอก มาสามคนนี่ยเอามาเบียดเนาะแคนอื่นจะมิจิว่าทักทายสบ,บายดีเด้อพี่น้องเวยเนาะทักทายสบ,บายดีเอชีกันเบ้ดสุข,ขุมสุขคนพี่นะนะ้องะเนาะไรฮะอยู่เจไดโซนไหนเนาะชาวบ้านคนมาในได้นะาานนไดเหรอจิตใช่ไปทำอะไรชาวบามาหนักอ้อยบ่เรามานักอ้อยบ่นี่

น่ด้นเาพเจ้ามาเก็บบ้านคนขึ้นอยู่นะบรรยากาศไม่นี้ก็ะเที่วอาสีข้ได้นเนะมันมันโบหนาวสามมือวานกับเมือก่อนนั่นปานใดถว่าโอเคอยู่มันแดดเห็หๆเนี่ยถือวาการจ็บคนยังเหมคเกาสนาเลเนาะ แม่น่าตัดอยู่ กะมีคนตัดถามมันผู้ถามคนเพิ่นก็บ่ฮู้ก็มีพี่น้องเนาะไปอยู่ปาเาเออไปอยู่าาเออ แต่ละวาปลาโอ้ยนะอาทิตยกี่น้องด้ยเดนันิเพี่น้องเร้อยมาถามมึงเงินชาบ้านเพิ่งกอนเห็นอยู่บ่เลยแตไปจบปุบห้าจักบ่ เด่เนละมันอันว่าเอ้ยเม่เม่ไมทแถวคูณมาท่านอ้อยบ่มาอนีิฮะมาได้มาอ๋ออยู่เฮแบบนะือนน,น่ะคือโบเห็นนะเออแต่ว่ามื่อนี้เราโ่ได้มาเนาะ บอยู่อนดิเราวยู่ปรตเทศนปอยู่แมนแเราไปมา้เามาบางงอยู่เพื่อนกับบเห็นพี่น้องเลยเนาะ อ่ะถาม่น่าถาม่นมา,า,นมาเราเราบริมา เน่งไรก็มือถ่านอยู่ขึอนพึ่นลยอ่ายนดีบอกว่าบ้าเบุตรเพื่อนคือถ่านอยู่ที่ว่าอยู่ขึอนหรเนาะวันจุนว่ามานักอ้อยดิุพ่อว่ามานับอ้อยดิเกิบัรันนั่นเจ้าของอ้อยนบ่จะถามพี่เห็นว่าละมาน่ะเจ้าของอ้อยนะสีูงต้องชักเนาะไปเสรยไปเนาะ

กินลงเบ้่งยันว่าเสียงเสียงหายกี่คนนะถ้าใคกินบกรี่กินนกใอยกันบ่เจ้าอาวาสผูถ่าอยู่เพื่อนคนะไรเพี่นนอะฮะเออเห็ดไปเนาะจังกำลังคีบอ้อยในพีอง่องเนาะอ่ะมานี่ กินขันดีคืนดอยเนาะโบเห็นโบอยู่จ้อยเราอยู่บ้านเราไปนั้งดินลุงบ้านเท่านหร่ดีจ้ะดีแค่ดีแค่ให้รัลพักอบนุเอยมาตัดอ้อยไปสิขอบคุณ<ป> เห็มเหแหน่นแแห้งแล้วน uh. mm. right. mm. mm. right. ่ะเห็ดเหี้คือข่อยเมื่อน้นรถนะตัวม้อมิงรถมันก็วัดเท่านี้แล้วขุนต้นเที่ข่อยต๊กนะอยู่พุนใครเากันห่าว่าเร็วสีหสิบสองหกสิบหกหมเดียวดีได้ ไปช่องมากคุณโดนเนี่ยช่งหมากไอ้เห่าโอ้ยมาขามป้อมทรงมากเอาลงพืชงานเนาะเดยเดไม่ง้เห็นเห็นีบ่เห็นแต่มากเดียวนี่นะนนี่นีนี่มากเลยเห็นได้เดียอไดรทันบ่ทันบ่ทันลงมออ่ามีหรตบตอยู่ เอ้ยตกอยู่เนาะเออตกอยู่ตกอยู่เันนี้ต้องขึ้นเด้กวันนี้เ้ชันๆชชันเอาสูชันเอาบ่ขาพ้อกำลังชิสุกนอเห็นชามหมากิคุณละลยอนาะอืนเลมางมันมีอันกกนึงนะตัวต่มหน่อยังไม่ได้เอาดอกตัวนั้นเอออหน่งสองมาเอา Đấy tụi nó gặp bảo viện Xóa mạng đi cả lên này, em cùng khu gần lẽ à, Thấy Thấy anh đi ăn anh rồi Tốt lắm đi săn nào đừng đi เดี๋ยวนึงได้เห็นไ่มให้หมากนึงขึ้นเลนบ้นี่กูเห็นเลยบาทนะเฮ้ยง่ามเนเมทันเนี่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 โอ้แนวแล้วตาเลยโอ้ยน้องโคตรเล้ยงผก็เลยนก็ได้ซีมา Săn nào luôn đi video này Mở lông, một lông à, à. Xa mạng, rồi. Để... Để... Để, đi. Để, số mạng à, đây rồi Thế sợ mạng đi đây? à, Con ở đấy gì à.

ชือนาปักมือะโอ้ยตัวนี้ยังดกขักเนาะพี่พนี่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 ยัวกนีห้เวิดได้ปเีย้ดบ่ห้เบิดได้น่ะยังสามชีนวยทานั้นกะอ้ยเก็บเก็บอยอาลืดตัวน่ะเออป่าวี่แล้วกเอาตัวนี้นี่นีงานนีงาน ดีถึงอยู่เลยสิตายค้มยาก้มอิเนาะจะ่าบ่นี่กหัวจ้าเินมันยังโ h ไปมงเลยเินไ่ให้อ่าขอขอนเินดด้ขอล้วได้ปะ ô Lại nuôi gì đấy! mọi Bó phụ nữ hết môn học bài học thế này! bài học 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 bài

ตัวนี้มันหายงาสิเอาไม่ตกเลยะไหนเคตงทามม้บน่มันข้าป้อมทมากีากคไหนงน่่าเดีนไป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 เอหานนี่ยังง่ายอเอากมาขาป้อมก่อนสิจับ โอ้ยเราไปัปได้เห็นบ่นี่ยตัวนี้กได้เอาขึกาเฮ้ยมามกเดียวครูตินฮะเอาก็ส่องแาเลยอุ้ยกินแด้แบบกินห้างลูกไปกอุ้ยฟานจะช่วยดิเัรอแล้วเหรอมาขามป้อมขามป้อมเนาะแค่พี่น้องเอ้สิข้กิจอยบ่ชแล้วา

ยวาพากันกลับเมือเนเนอม่อคืนรอยงเนาะนาบูเห็นาน,น,นา,า,านะาลากลเมือ่อยังบเ,เห็นกันเปนพากันถ่ายนันถ่ายได้เนะาะถ่ายไได้มาไกลเละเดือเต็มรถเือเต็รถพากันทานนั่งร่กัน้นเนี่ยมันเนาะถ่ายละมากเลยอือถ่ายทเนาะบางที่เราพักพอนกันมีออ่เหมือน,นเนาะ่ะาี้เ,เห็น สัมผัเมาพ้นทิ้เบือไม้ยิ้นเรากระ้ยเป็นได้เสียบอ่ะเสียบเลยเป็นน้าเจ้ขึ้นมาเบตกบะเตกมือนทุ่นผู้ข้นนเจ้าถาพิชคนเลยเลยอเจ้าพอจากบุเซ่บเอเลยเนาะเห็นนะไหวเบือเลยเบลายหมากเตืบอนเลยวท้าเลยเนาะ ะียกนคุกบวคนต้นต้นเลยกุกเราหักอยู่้เพิแรกอยเอาเปิสามต้นนอกนะเอายายกันมายายสะเก็บสะเก็บฮะเอามาปนกันทุบพพ้ายีไอ้เองเนาะมันคือนี่ปากัิีบะเป็นเนาะเป็นวัดอันใดทั้งปากเ็กได้สามือเลยนะมื่อที่ชาดีน่อยอยู่คือนี่มันนี่มันนี่ตือสามาหรืต้ม

พูดซือกอีกเอามันตันดังนั่นเถอะแค่นอนเนี่ยเจรงมาเจ้าจมาไม่นอนจ้ะคือจักว่าตัวเองหายใจปากมีเมียาด้วยเหรอเฮ้ยเจาเจ้าเ้าเจ้าเจ้าเจ้าเาเา้เจ้าเาเจ้น้อเมาเเจ้าเจ้าเเาา้าัเก้้เเเ้ เห็นมาเนาะลเะเราพอเราไปกุดะปูปูไปหากินเนาะแค่ผู้เฒ่าเนาะแล้วผมเห็นไปกับโกินว่าไ้้คุณเคยไปน้ผู้เฒ่า้่าย้เอผู้เฒ่าเคือเนเนเคยดุเคยมันมากอยู่แล้วเคยไปเลยเนาะเคยไปเยเจ็บโไปจ็บไปแล้วอ่าีเลยเนาะคกนคนผู้เฒ่านี่มันดุมันขึ้นอย่างนี้ง

แน็ดักจะค้ำบนแล้วพูดแล้วถ้าว่าเราเออหาโฟมนั่นพูดแล้วจึงได้มาเพิ่งเคยจะไปช่องมึงก่อนนะรอรอวนอย่างเงี้ยรอบางตัมาหน่อยเนาะเครื่องคองเราพุกบังไวัยจิ๋วอยู่เลยเออโอ้ยคนหยาดนำพี่หน่อยเนาะเขาแล้วพี่อยียบแม่จัน อ,อันนี้เราหาผ้ามาบังไว้าาคลิปนี้นะที่ว่ายัางบอกท่านได้พาะเราเด้อพี่น้องดนะเด้อเนาะอย่าพูดแหล้วเรา,เรามาพูดเลยพอดีว่าทางบุคคลก็มีอันเรื่องสำคัญแต่สิมาถามไทยเราอยู่มันนี่กันเลยมีเรื่องสำคัญพอสมควรพี่น,อนนะ้องเนาะอยากมาถามเราที่แตว่า,าสิบวันน้ำคิดต่อไปพูดเลยพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็คือ้นจบก่อน อ่าอยู่ดีไม่แห้งจุดนึงเลยเนาะสบายดี